พาหนุ่มๆไปที่ทำความรู้จักกัน ยี่สิบสอง องศา หน้าเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
หน้าเหมือนกันปะเช้าตอนนี้ก็อยู่ช่อง Narunulee วันนี้นะคะเราจะพาหนุ่มๆไปเที่ยวเขาค้อกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เพชรบูรณ์ใกล้สุดก็คือเขาค้อนะคะ จะเป็นหนุ่มคนไหนไปดูกันเราก็อยู่กันที่มองผาทุกคนยังไม่เห็นใช่ไหมว่าหนุ่มที่เราพามาคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกันค่ะ และนี่นะคะก็คือหนุ่มน้อยที่เราจะพาเที่ยวมาในวันนี้ ไม่ใช่ผู้ใดที่ไหน แต่คือพี่ชายของเราเองค่ะ
อย่า
โดยปกตินะคะ พี่เราไม่ค่อยชอบเที่ยวนะคะ แต่วันนี้เราก็เลยจะพาเขามาเที่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่หนุ่มแค่คนเดียว มีหนึ่งหนึ่งหนุ่ม
นี่
อะไร
สูตรนี้
สรุปเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อเมกาโน่น้ำส้ม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปดูมุมทางลานนะคะ ก็คือ ทุกคนอากาศดีมากเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นร้านใหม่นะ ไม่เคยเห็นมาก่อน อากาศดีมาก ตอนนี้อากาศประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะ นี่ให้ชม แต่จริงๆอ่ะเราคิดว่าฝั่งนู้นนะคะ น่าจะสวยกว่านะ แต่ว่าเหมือนแบบมันเป็นถนนแคบอะเนาะ เราก็จอดรถไม่ได้เลย อากาศดีเนาะ
อากาศมันดีแต่แบบ
แต่ว่าแดดแรง
แต่เมฆมันมาเรื่อยๆไง
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะ พาพี่นุไปทำบุญนะคะ พี่นุจะได้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ครับ
เพิ่งวันเกิดไปไม่ใช่หรอ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่บอกไม่บอก
อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่บอกอายุตัวเองบ้างอะ
ทำไมเขายังเด็กอยู่ หน้าเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
หน้าเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เร็วเปิดหน้าดีหน้าเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนไม่เปิด
ยิงหน้าเราคล้ายกันอยู่นะเว้ย แค่เขาตาสองแห่งก็เหมือนกันนะเว้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปวัดผาซ่อนแก้วกันต่อค่ะ
มันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วค่ะ นี่คือแหล่งของฝาก ตอนเด็กๆเราชอบมาก ชอบซื้อหมวก หมวกชาวดอยชาวเขา ใช่
สองปีก่อนปะ
เออทำไม
แบบที่โควิดมันกำลังจะมา
เออ
คนนี่แต่ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เดินสวนกันแบบพุบพับพุบพับเลย
แล้วตอนเนี้ย
ก็นี่แหละ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ
อากาศดีมาก
เราเคยมาเมื่อแปดเก้าปีที่แล้วนะ คืออะไรยังไม่เสร็จหมดเลย แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยเพราะว่าเคยมาแล้ว
จำได้ว่านอนเล่นในวัดเลย แบบก็ประมาณว่า วัดนี้เป็นของกูคนเดียวอะไรเงี้ย
คิดว่าพ่อกูสร้างเหรอ
ก็เนี่ยเห็นตรงนั้นป่ะที่ขึ้นไปนอนข้างบนอ่ะ
แต่ก่อนมันยังไม่มีรถมาจอดข้างบนเลยป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลย
เมื่อก่อนคือต้องเดินตั้งแต่ข้างล่าง
ตอนนั้นแต่ก่อนที่เคยมาถ่ายรูปนี่ไง จะมีสองฝั่งฝั่งขวาฝั่งซ้ายอ่ะไปฝั่งขวาก่อนก็ได้
อ๋อ เดินเข้าฝั่งขวา แล้วเราก็ต้องไปถอดรองเท้านะคะ
เดี๋ยวต้องรบกวนของหนูที่เสื้อเอวลอยนะคะ ให้ไปหาเสื้อมาคลุมก่อนนะคะ
เราใส่เสื้อเอวลอยมานะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้หาเสื้อคลุมมาใส่ก็คือห้ามโป๊ ขายาว แขนยาว ตัวยาว ตามลูกศรไป
อันนี้คือซื้อที่ที่ดินถวายวัดยอมที่ดินสร้างโบสถ์
ไม่ได้มานานมาก
แต่ตรงที่เดินตรงนั้นไม่รู้อยู่ตรงไหนที่มันเป็นทางเดินยาวๆขึ้นมา อยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งนู้นเหรอ จำได้ว่าแต่ก่อนเราไปถ่ายรูปตรงนู้นไหมเหรอ
เออใช่
ชุดนี้มานี่หลายคนนี่สวเนี่ยนะสวแปลว่าอะไร
สูงวัย
ไม่ใช่ มาแปลข้างในสวมาแปลว่าสวยตามวัย
อ๋อ คิดว่าสูงวัย โอ้ โอ้สวยมาก
ได้ประโยชน์แล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะโยมนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่าน
ว้าวโหตรงนี้เย็นมากเลยอ่ะ โอ้ ตรงนี้เย็นมาก โอ้ มุมนู้นคนสวยน่าดู
แล้วอยากกระโดดลงไปแล้วหายไปตลอดกาล
เป็นไรก่อน
เฮ้ยทำเป็นเล่นบนเซเว่นโอ้โหย
เฮ้ย ล่าสุดมีเซเว่นแล้วนะ
นึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะ
โอ้โห
จำได้ไหม Narunulee
อะไร
บนภูเขาฟูจิอ่ะ
เออ ทำไมบนภูเขาฟูจิทำไม
ก็จำจำไม่ได้ไหม
จำว่า
มันจะมีแบบเนี้ย
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่
แต่นั่นมันเยอะกว่า
ไหว้พระก่อน น้องไหว้พระเร็ว พื้นเย็นมากอ่ะ เย็นแบบเย็นทุกจุดเลย
ลองคิดสภาพตอนร้อนเด็
โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ก็ร้อนมาก ร้อนทุกจุดเลย
มันร้อนที่กระเบื้องหรือว่าร้อนที่ใจเราอะไรก็
นี่พอวนรอบเสร็จก็จะเป็น
นี่แหละโยมนะถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสมา
มุมมองสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เรามาอีกฝั่งแล้วก็ต้องถอดรองเท้าเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนจุดแรกปะที่แบบว่าสมัยที่ฝั่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จ นี่ นี่แหละพื้นเป็นแบบโมเสกโมเสก
นี่จำได้เลย
แม้เขาถึงเรียกว่าวัดผาซ่อนแก้ว นี่แหละคือจุดที่เราถ่ายรูปนะคะ
จำได้เลย
สวยมากเลยอ่ะ เป็นวัดที่สวย
เนี่ยนอนตรงเนี้ย หมายถึงตอนนั้น
เออแบบว่าไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ พี่นุอ่ะ
ไม่ตอนนอนตรงนี้ตอนนี้
แบบร้อนไม่อยากทำอะไรแล้ว กูจะนอนรออยู่ตรงนี้
เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่
เมื่อเก้าปีที่แล้ว
ตอนนี้พังด้วย
ป้าอย่าขโมย ป้าอย่าขโมยของเขา
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ป้าอย่าป้าอย่าหยิบยกไปทั้งต้นเลย
อืม
ป้ารถอะไรมาวันเนี้ย
หืม
ป้ารถอะไรมา
รถเลย
รถอะไรมา เราจะไปกันต่อ เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
จำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นสไลเดอร์ จริง
สไลเดอร์คือ
มันแบบมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำบันไดไง
อ่า แล้วเขาให้ใครสไลด์ลงมาพระเหรอ
เปล่าเขายังทำไม่เสร็จ เย็นก็ต้อง เย็นที่หินนี่แหละไม่ใช่เย็นที่แก้วหรอก
ป้าเหนื่อยวะ
ไปอยู่นี่ก็ได้
เอาเราดีกันเลยนะขึ้นไปแป๊บเดียว
เล่นไปสวยกว่าอังคอกฟูจิ
อ้าว สวยจริง ไม่ติงนาง ไม่ได้ถ่ายรูปซะหน่อย ป้าถ่ายรูปเปล่า
ได้เนี่ย
ป้าถ่ายรูปให้ ไปป้าขึ้นไป
เรื่อง
พอไหววันนี้
กำลัง
กำลัง
กำลังถามตัวเองอยู่ระวังน้ำ
กำลังอะไร
ขัดในมันมีคืออะไร หวยออก
เห็นเลขยัง
ขัดหวยอะ
เห็นเลขยัง
ยัง
โอ้โห จะขึ้นไปอีกเหรอ
มีที่ขึ้นไปอีกนะคะ
มุมนี้มุมนี้ เฮ้ยกระแทน
ตกใจอุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่มาก <laughs> เป็นไร เป็นไกด์เหรอ อยากเป็นไกด์ที่นี่ป่ะ
หืม
<laughs> รู้หมดทางขึ้นอยู่ตรงไหน
มันเป็น ความทรงจำ
อ๋อแสดงอ๋อแล้วทางขึ้น อ๋อ ขึ้นตรงนู้น
สุดละสุดละ
สุด
ป้ารู้ได้ไง
เมื่อมันมีข้างในแต่ว่า
ป้าจำซันโตรินีได้ป่ะ
ได้
เออ เหมือนเลย เหมือน เหมือนแค่ เหมือนแค่นี้แหละ
ยกเว้นไม่มีเรือ
ไม่มีทะเลด้วย
ไม่ไม่ซันโตรินีก็ไม่มีทะเล
ซันโตรินีเป็นทะเล
ซันโตรินีมันเป็น
เป็นเกาะ
อ๋อ
นี่เรากำลังจะลงกันแล้ว
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ อารมณ์ดีจังเลย อากาศเย็นละสิ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เข้าวัดเข้าวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะไปไหนต่อ ไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่ร้านครัวชมวิว โอ้โหกลิ่นกะเพรา อยากให้ทุกคนได้กิน กินแบบ oh my god
อ่ะป้าสั่งแกงคั่วกับไก่ดำละ
ไง
ให้หนุสั่งเลยหนุ พี่พี่พี่เอาอะไรทางจะเผ็ดน่าดู เผ็ดโอ้ย ไก่ดำดิ หากินไม่ได้นะ
อ๋อ
หากินไม่ได้
โอ
ขอถ่ายรูปก่อนเนี่ยร้านนี้อร่อย
้ นี่ปูค่ะผงกะหรี่
ถ่ายรูปก่อน
เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้สองร้อยห้าสิบบาท
เขาว่างั้นนะ
สองร้อยห้าสิบบาท ได้ขนาดนี้เลย
ตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรขนุน
ขนมอบแห้ง
เราได้ขนมอบแห้งมาหนึ่งห่อ แล้วก็ไอติมขอกินคำหนึ่ง อร่อย